สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่ที่สวนมันครับ
หวานมาจ้า
นี่ควานพอกลับมาจากโรงพยาบาลก็ สวนมันครับผมมาเอาหญ้านะครับออก ยามเวลาว่างๆนิดนึงครับผมก็ นะครับ มันของควานครับผม ก็มาอัปเดตให้คุณแม่ FC ได้ชมครับผมเพราะว่า ห่างหายไปหลายวันครับ กลัวคุณแม่ FC จะลืมครับผม พามาดูสวนมันวันนี้
เดี๋ยวจับ
มากัน4คนครับ มีคุณแม่มาด้วย คุณแม่สวัสดีครับ
น้องลูก
น้องหวาย น้องหวายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนะครับ
ไหนครับ
พา ตัวเล็กมา
นิ้วถอนตรงร่องน่ะนิ้วถอนข้างบนไม่ถอนข้างล่าง
ถอนหญ้าครับ มาถอนหญ้าที่
นี่ร่องนี้นี่
สวนมันครับผม ยามที่ตกงานก็
ต้น
ปลูกไว้ครับผมปลูกไว้เผื่อได้ เงินเก็บบ้าง <laughs> เผื่อได้ มีเงินซื้อ หญ้าซื้ออะไรให้น้องช้าง แล้วก็มีเงินเป็นค่าใช้จ่ายครับผม ก็พื้นที่ว่างก็ปลูกไว้ครับ นะครับ
กี่โมงแล้ว
มันก็
ให้มันจะค่ำ
ได้เดือนกว่าครับ
นี่นี่นี่
เดือนกว่าๆครับผม
ถอน เนี่ยถอนโคนโคนถอนตรงโคนอ่ะ
เดือนกว่าๆนะครับ นี่ครับ ผู้ช่วยก็มาหมดเลยครับ
เหรอ
มาทุกคนเลย ก็มาอัปเดตคุณแม่ FC ครับผมได้ดูเดี๋ยวคุณแม่ FC จะลืมครับผม ก็ มา อยู่ที่กาบเชิงนี้มาเมื่อวานครับผมวันก่อนก็ ไปหาน้องสมโชคครับ ไปเอาสับปะรดไปอะไรก็ ขอขอบคุณคุณแม่ FC ครับผมที่ ช่วย เรื่องอาหารครับผมที่ช่วยสับปะรด
ถอนไม่ถอน
ให้ควานรถครับผม ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณที่ช่วยเหลือครอบครัวน้องสมโชคครับ ครับวันนี้อยู่ที่สวนมันครับผม ตรงนี้ก็ประมาณ4ไร่ครับ แล้วก็ มีอีก2ไร่ทางนู้นนะครับ แล้วก็มีอ้อยครับ ครับ พามาดูสวนมันครับผม ก็มีฝนตกลงมาก็ควานก็ได้ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ใส่ปุ๋ยครับผม มี แวบๆมา <laughs> ช่วยทางนี้บ้างครับผม ก็ขากลับก็ได้อ้อยได้ทางมะพร้าวไปให้ฝากน้องสมโชค ฝากแม่นินด้วยครับ ทางบ้านก็ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ ก็ ปลูกไว้ที่หลักครับผมให้น้องชายและคุณแม่ดูแลแทน สักวันหนึ่งสองวันครับ เพราะว่า พ่อตาก็ ไม่สบายครับผม เป็นนิ่วในถุงน้ำดีครับผม เป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็วันที่15คุณหมอก็จะนัดอีกรอบหนึ่งครับผม เพื่อ ผ่าตัดครับ ช่วงนี้ควานก็วิ่งไปวิ่งมาครับผมวิ่งไปวิ่งมาก็กลัวคุณแม่ FC จะลืมครับผมหลายวันแล้วที่ไม่ได้ ถ่ายลงก็วันนี้มาอัปเดตครับ สวนมัน อัปเดตสวนมันครับผมอยู่ที่สวนมันครับอำเภอกาบเชิง ครับผม สวยไหมครับ มันสวย <laughs> มันสวยครับแต่หญ้าขึ้นเต็มเลยครับ หญ้าขึ้นเต็มครับผมฝนตกลงมาหญ้าขึ้นเต็ม ควานก็ กลับมาจากโรงพยาบาลครับผมเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลก็มา เอาหญ้าออกจากมันครับ สักอย่างน้อยได้ <laughs> วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ยังดีครับผมมาช่วยกัน วันนี้ตัวเล็กก็ปิดเรียนครับผม เรียนหยุดครับ ขอสวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านครับผม ฝากเป็นกำลังใจครับผมอย่าเพิ่งลืมช่องพลายสมโชคครับผมก็ <laughs> ไม่ได้ไปถ่ายพลายสมโชคเลยครับช่วงนี้เพราะว่า ควานก็ติดธุระที่นี่ด้วยครับผม พอพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะกลับไปที่บ้านของสมโชคครับจะได้เอาอ้อยเอาอะไรไปฝากน้องด้วย ผม ที่นี้ก็ส่วนมากก็จะเป็น ทำไร่ครับผมทำไร่เป็นไร่มันครับ เป็นไร่มันไร่อ้อยครับผม นะครับพื้นที่รอบกว้างครับผม ควานก็มีกับเขาอยู่ครับประมาณ6 ไร่ ปลูกประมาณ6 ไร่ครับ ตัวเล็กก็มาช่วยด้วยครับวันนี้ <laughs> ก็ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆท่านครับผม ขอขอบคุณ